You and I.
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของฮักหลาย ชาแนล นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเลขเด็ดจากบางกอกทูเดย์นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าจะมีเลขเด่นสองตัวเลขเด่นสามตัวไหนบ้างนะครับก่อนอื่นก็สูตรเดิมนะครับที่ผมเคยแนะนำไปนะครับในคลิปก่อนๆนี้คือหาเลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่นของเราคือเลขแปดนะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับ จากนั้นก็จะมา จับคู่จากสูตรของแนวทะแยงนะครับ นี่นะครับ จากสูตรแนวทะแยงนะครับมันก็จะได้เลขนะครับแปดเก้านะครับ แปดเก้าเนาะ แล้วก็เก้าห้านะครับแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ในส่วนของเลขในส่วนของตัวนอกอยู่เลขที่อยู่ในนอกนอกกรอบของมันนะครับก็จะนำมาจับคู่ด้วยนะครับ ก็จะได้เลขแปดห้านะครับ นี่นะครับที่ผมลงชี้ไว้ให้นะครับ จะได้เลขแปดห้า แปดสองแล้วก็แปดสี่นะครับ นี่นะครับ แปดห้านะครับแปดสองแล้วก็แปดสี่นะครับ เลขทั้งหมดนี้ครับแล้วก็เป็นเลขจากสูตรของสำนักบางกอกนะครับในส่วนของสองตัวเด่นนะครับจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดชุดเนาะเจ็ดชุดด้วยกันนะครับต่อไปคือการหาเลขเด่นสามตัวนะครับ เลขเด่นสามตัวนะครับ ก็เป็นสูตรในส่วนของสูตรแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ที่สำคัญนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยเนาะเพื่อเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่นะครับเลขในส่วนของแนวตั้งนะครับ ก็เป็นสองห้าสี่นะครับ ต่อไปก็เป็นสูตรของแนวนอนนะครับ สูตรของแนวนอนนะครับ นี่นะครับ ดูตามที่ผมมาร์กไว้ให้เลยนะครับ ก็จะได้ห้าเก้าสองนะครับ ต่อมาครับก็ไปดูแนวนอนในส่วนของตรงกลางนะครับ ก็จะได้เลขแปดศูนย์ห้านะครับ แปดศูนย์ห้าเนาะ นี่นะครับ ต่อมาแล้วก็ในส่วนของแนว ทะแยงข้างล่างนะครับ ก็ส่วนในย่างข้างล่างก็จะได้ แปดเจ็ดสี่นะครับ สำหรับเลขสามตัวจะมีทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะครับ สี่ชุดเนาะที่ผมนำมาจับคู่ให้นะครับในส่วนของ เลขเด่นจากบางกอกทูเดย์นะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ต่อมาผมจะ มาคัดเลขให้นะครับ คัดเลขให้เนาะว่า มีเลขตัวไหนบ้างนะครับก็จะเป็นแปดเก้านะครับ แปดเก้านะครับในส่วนของสองตัวเนาะแล้วก็จะมีเก้าห้านะครับ นี่นะครับเลขที่ผมคัดให้นะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนคนไหน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับมีมีอะไรกดให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในโอกาสทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มีแปดห้านะครับ นี่นะครับเป็นเลขที่ผมคัดไว้ให้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ ในส่วนของสอง สามตัวนะครับผมจะคัดให้สองชุดนะครับ ก็จะมีห้าเก้าสองนะครับ ห้าเก้าสองเนาะ อืมอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งผม ชอบทั้งสองเลขนะครับแต่ผมจะคัดมาให้เลขหนึ่งเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็น แปดเจ็ดสี่นะครับเลขสำหรับสาม ตัวเด่นนะครับก็เลขทั้งหมดที่มีนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ